สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม คนเดิม ใช่ เย่ เอ่อ วันนี้ก็ จะมาสอนทำฮาคิเกาะ วี สอง นะครับ ว่ามีขั้นตอนการทำยังไง แล้วก็ทำยังทำยังไงนะครับ มาเราถ้าพร้อมแล้วก็ ลุยกันเลย นี่คือเอ่อขั้นตอนแรกของเรานะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องมี เราต้องไปเกาะ เอ่อ เกาะ อะไรสักเกาะนี่แหละ ลืมชื่อเกาะ ไม่รู้จักชื่อเกาะเลยด้วยซ้ำ เราก็จะไปเกาะตรงนี้นะครับ หน้านั้นเลย พอเรามาถึงแล้วเราก็จะไปตรงหน้านู้นนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาตรงนี้ นี่ครับ เราจะเห็น เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ มันชื่อว่ารีนะครับ เออ แล้ว รีจะบอกว่า ตามหาชายชื่อพุง แล้วนำเพชรมาให้ข้า ข้าจะสอนวิชาให้เจ้า นี่ครับ คนนี้นะครับ มันจะให้ quest เราไป คุยกับคนตรงนู่นนะครับ ใช่แล้วเราก็กดรับ quest มา อ๋อใช่ครับ เอ่อ ก่อนที่จะทำ quest นี้เราต้องมีเลเวล สามพันหกร้อย นะครับ ถึงจะทำได้ ถ้าเวลไม่ถึงก็ทำไม่ได้นะครับ ก็ต้องฟาร์ม พอเรามาถึงแล้วเราก็ไปคุย เราก็จะไปคุยกับคนที่ชื่อว่าพุงนะครับ ซึ่ง พุงนั้นอยู่บ้านหลังนี้ครับ บ้านหลัง อ่า เนี่ยไปถึงนะครับ นะครับ เขาจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงจุด save spawn แล้วก็รับ quest นะครับ เราก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ทางนี้ แล้วเราก็จะขึ้น มาอีก แล้วเราก็เจอ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าพงนะครับ อ่า แล้วเขาจะให้ เขาจะก็จะบอกว่าเจ้าอยากได้เพชรไป ให้บักรีใช่ไหม แล้วก็ต้องไปหน้านู่นนี่ แล้วก็ไปฆ่าหนวดดำครับ เราต้องไปฆ่าหนวดดำนะครับ วิธีการ ฆ่าหนวดดำก็คือ ไม่ใช่ วิธีการเสกหนวดดำนั่นก็คือเราต้อง ฆ่า เอ็น พี ซี หรือว่าฆ่า monster เนี่ยนะครับ จนกว่าจะได้ที่เสกนะครับ ซึ่งกว่าจะได้ที่เสกนั่นก็ ไม่ค่อยยากค่อนข้างง่ายนะครับ ผมแนะนำให้ฟาร์มยืนอยู่ตรงนี้ก็ฟาร์มมอนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะได้เอง เราถ้าเราได้แล้วเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่เสกหนวดดำ ประมาณนี้นะครับที่เสกหนวดดำ พอเราที่ได้ที่เสกหนวดดำแล้วเราก็จะไปคุยกับ quest ตัวนี้ครับ นี่ quest ตัวนี้เลย แล้วเราก็กดตกลง ตอนนี้หนวดดำก็ได้เกิดแล้วนะครับตอนนี้หนวดดำได้อยู่ด้านใน ซึ่งเราต้องฆ่าหนวดดำ ถึง quest จะสำเร็จ พอเรา ฆ่าเสร็จมันก็จะขึ้น quest สำเร็จนะครับเราก็จะไปหาพุง ใช่เราก็จะไปหาพุง ไป กับไปหาพุงที่เดิม อ่ะอ่ะ แล้วพุงก็จะบอกว่าโอ้แกจัดการสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้จริงๆแล้วงั้นเหรอนั่นก็รับเพชรอันล้ำค่าไปซะ แล้วเขาก็จะให้เพชรเรามาแล้วเราก็จะไปคุยกับรีตรงนู้น ไปหาแล้วก็จะเราก็จะไปหารีตรงนู้นแล้ว เรามาถึงแล้วเราก็ไปคุยกับรีนะครับ รีก็จะบอกว่า แล้วก็กดยอมรับไป แล้วเราก็คุยกับลีอีกครั้งหนึ่ง แล้วลีก็จะสอนเราว่าสอนเรานะครับว่าอันนี้นี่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 แล้วเราก็กดซื้อได้เลยนะครับ นี่คือฮาคิเกาะ V สอง นะครับ ราคา สามสิบห้า ล้านโคตรแพง แต่เท่เกินต้านราคาแพงเกินร้อยนะครับ ซึ่งกูก็เราก็จะซื้อไปแล้วนะ ผมก็ยังไม่มี นี่ครับ โอ้โห ก็ไม่มีอะไรมากคลิปก็มีแค่นี้ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าไม่ชอบอะไรก็ผมก็ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วย ผมก็ทำคลิปสไตล์ของผมนะ ผมก็ไม่ได้อะไรมากหรอก ผมก็ไม่ได้เล่นเอาใหญ่อะไรมากครับ อ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ผมขอบาย เพราะง่วงแล้ว